กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Tales of ARISE นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มาจากซีรีส์ Tales of นั่นแหละครับ ซึ่งเกม Tales of เนี่ยมีมานาน 20 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ลงให้เครื่อง PC นะครับ แล้วก็ PlayStation 4 และ PlayStation 5 ครับ การเล่นก็คือมาในแนวแอคชั่นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นคนเดียวครับ จะมีตัวของ AI นะครับมาช่วยเราอีก 6 ตัวละครด้วยกันครับ รวมตัวเองด้วยแล้วเนี่ย 6 ตัวนะฮะ แต่เวลาออกมาสู้เนี่ยจะเจอแค่ 4 คนเท่านั้นครับ รวมตัวเองด้วยนะ จะเป็น 4 คนอะไรอย่างนี้นะครับ การบังคับก็ง่ายครับ กระโดด dash ฟันกันรัวๆ เอฟเฟกก็อลังการตามแต่สภาพเครื่องของเราไหวแค่ไหนนะฮะ ส่วนอันนี้ผมเล่นในตัวของ PlayStation 5 นะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็ลื่นไหลมากๆครับ ใครที่ชอบแนวนี้แล้วก็รอเล่นได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการทดสอบในเครื่อง PlayStation ครับ เข้าไปใน Store ของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็ search หาชื่อเกม Tales of ARISE นั่นแหละนะครับ เราจะเจอเป็นตัวของการซื้อล่วงหน้าใช่ไหมครับ ก็ราคา 2,000 บาท ถ้าเกิดใครใช้ PS5 เนี่ยมาที่จุดๆๆตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีตัวของ demo ต้องดูนิดนึงครับ เพราะว่า demo มี 2 อัน อันนึงมันจะเป็นของ PS4 ครับ อ้าว รู้ได้ไงว่าเป็นของ PS4 นี่ไงนี่ไง เห็นป่ะ มันจะขึ้นของ PS4 ไว้นะครับสำหรับคนที่มี PS5 ก็ไปลองเลือกอีกตัวหนึ่ง ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่มีคำว่า PS4 อยู่ อันนี้แหละครับ ก็คือจะเป็นเวอร์ชัน PS5 เพราะฉะนั้นใครมีเครื่องไหนก็ test เครื่องนั้นนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ ก็เขาจะมีตัวละครให้เราเลือกทั้งหมด 6 ตัวละครครับ ก็จะมีลักษณะการต่อสู้แตกต่างกันไป แล้วก็มีอาชีพที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นอาชีพแรกนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยคือเป็นนักดาบนะครับ เป็นนักดาบ ดู skill เป็นไง ด้านซ้ายล่างเขามีบอกอยู่นะครับ มีฟีนิกซ์ด้วยเท่มากครับ ใครชอบนักดาบตัวนี้เลยครับ เขาชื่อว่าอัลเฟนนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ คนต่อไปครับ โอ้ อ่านว่าอะไรเนี่ย ชิโอเน่เหรอ คนนี้ก็คือใช้ปืนครับ แล้วก็มีสายฟ้ามาช่วยด้วยนะครับ ยิงกันสนุกสนานเลยนะ ดูดิ ดูดิ โอ้โคตรอลังการเลย คนต่อไปครับ รินเวลครับผม อันนี้เป็นนักเวทครับ ก็น่ารักน่าชังดีครับ ถือสมุดครับ มีเวททั้งไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเวทลมด้วย ใครที่ชอบนักเวทก็ตัวนี้ครับ โอ้ มีน้ำแข็งด้วยนะ เป็นไง อ๋อ ดินก็มีครับ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นนักเวทนั่นแหละจบ ต่อไปครับรอครับ อันนี้ครับ สายหมัดมวยครับ ต่อยกับเตะเป็นหลักนะครับ ใครที่ชอบอาชีพระยะประชิด แล้วก็เป็นศิลปะการต่อสู้เนี่ย อาชีพนี้ใช้ได้เลยครับ ดู air combo ดิ โอ้โหอัดศัตรูลอยขึ้นฟ้าแล้วไม่จบครับ ตามไปอัดต่อบนอากาศได้ ตัวต่อไปครับ คิซาร่าครับ เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บครับ นี่คือสายแทงครับผม มีตัวของโล่อันเบิ่มเพิ่มเลยนะฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะใช้กระบองนั่นเอง ใครที่อยากเล่นสายแทงถึกๆ แล้วก็คนนี้เลยครับ คิซาร่า คนสุดท้ายครับผมอ่านว่าโดฮาริมนะฮะ ไม่มั่นใจนะอันนี้โดฮาริมคนนี้ครับเขาบอกว่าเป็นนักสู้สายสมดุลครับ ใช้พลอง ซึ่งการโจมตีจะค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่อยากหาอาวุธแปลกๆเล่นน่ะลองอาชีพนี้ได้นะครับ โดฮาริม สำหรับกราฟิกนะครับ อย่างที่เห็นครับโออาอลังการสวยงามครับ ก็เป็น Open World ด้วยให้เราเดินสำรวจกัน ส่วนการต่อสู้จะเป็นการตัดฉากนะครับ ก็เรียกได้ว่านัวมากครับ คือเราสามารถที่จะให้ตัวละครที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย สามารถมาช่วยโจมตีได้ ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างด้านซ้ายล่างมันจะมีบอกเป็นสัญลักษณ์ครับว่าใครเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้แล้วบ้าง มันจะสว่างขึ้นมาครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด 6 คนเห็นไหมเนี่ยเราก็กดได้เลยนะ เวลามันมีแสงขึ้นมาก็กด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 ให้มันใช้ skill ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วพอมันมีคำสั่ง strike ขึ้นมา ถ้าเกิดเรากดบนล่างซ้ายขวาทันนะ มันจะเป็นการปิดฉากมัน monster ด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่านัวมากครับ คือเราเลือกอาชีพอะไรมาก็ได้ในความเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ย อยากจะมันก็ไปเล่นวงในอะไรเงี้ยอยากจะเป็นนักเวทเหมือนผมเนี่ยก็คือยืนยิงไกลๆเอาหล่อๆสวยๆไปนะครับลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนการหลบก็กด R2 นะฮะ มันมีบอกอยู่นะ ตอนนี้เรามาเล่นอ่ะมันจะมีการหลบหลีกด้วยนะครับ การโจมตีก็ R1 เป็นการโจมตีธรรมดา ส่วน skill ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม X อะไรเงี้ยครับ กระโดดก็จะเป็นตัว O ซึ่งการกระโดดเนี่ยมันก็จะกระโดดด้านนอกแผนที่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเนื่องจากมันเป็น Open World เนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินไปยังสถานที่ที่เขาไม่ให้ไปได้นะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าเอ๊ะมันมีของแอบอยู่ไหมอะไรเงี้ย บางทีเดินไปเจอกล่องเจอแร่เจออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นทางไปต่อใช่ไหม ยังไม่ไปครับ ขอดื่มด่ำบรรยากาศก่อนครับ โอเกมนี้ภาพสวยมากเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยลูกพี่ สวยงามครับผม อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ ลองสู้ด้วยหน่อยสิ ไม่ต้องกังวลครับ พลังแห่งมิตรภาพของเรานะฮะ โอ้ เดี๋ยวมันโดดใส่ใคร ไม่ใช่ผมนะ ผมเป็นนักเวท มันไม่ค่อยเล็งผมหรอก <laughs> นี่นะยิงไป โดดยิงได้ด้วย เป็นไงเล่าโคตรเท่เลย เอาโดนใครบ้างวะน่ะ สะใจจริงๆ มาทุก skill จัดไป โอ้ย strike นี่ครับผม เป็นไง ตูม <laughs> อลังการงานสร้างครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนตัวละครเล่นนะครับ ก็ทำได้นะ กดตรงกลางของจอยได้เลยนะครับ มันจะเรียกเมนูขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้กดตัวสี่เหลี่ยมครับ มันจะเปลี่ยนตัวเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนตัว เดี๋ยวผมไปลองเล่นไอตัวของปืนกันละกันครับ ชีออนเน่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะเล่นน้องคนนี้เป็นหลักแล้ว โอเคยังทีนี้เรื่องของการจัดตีมันก็มีนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิด option มาอีกทีเนี่ย แล้วกด R1 นะครับ R1 มันจะมีการให้เราเลือกปรับปาร์ตี้ได้เห็นไหมครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนหัวหน้าเป็นคนนี้แล้วใช่ไหมก็กดสี่เหลี่ยมเปลี่ยนได้นะแล้วก็ถ้าเกิดต้องการสลับตำแหน่งก็สามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมครับ เนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราอยากจะจัดแบบไหนนะฮะซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาตัวแท้งมาดีกว่า ตัวแท้งมาหมัดมวยไว้หน้า2นี่แหละเพราะว่า2คนนี้มันจะออกมาใช้ skill เดียวไง อ๋อแล้วก็ด้านขวาบนท่านผู้ชมดูครับมันมี Battle Control เราสามารถกดตัวปุ่ม Start อ่ะหรือว่าปุ่มไอปุ่ม Start อะไรเรียกไม่ถูกเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ ถ้าเกิดว่าไอเป็น auto เนี่ยมันจะเล่นเองของมันเลย อันนี้หมายถึงตัวละครที่เราบังคับนะ เข้าใจใช่ไหมครับ คือเราสามารถปล่อย bot ได้นะเกมนี้เราปล่อยมัน auto ไปได้เลยนะครับ หรือ semi auto ก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน มันจะสู้เองเราคอยกด skill อะไรเงี้ย หรือจะเป็น manual อันนี้คือเล่นเอง มันก็คือปกติจะเป็นอันนี้แหละ เล่นเองหมดเลย กด skill เองอะไรเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะปล่อยฟาร์มแล้วแบบขี้เกียจเล่นเองอ่ะ ก็ให้มัน auto ได้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่ามันไม่ auto เดินให้นะ มันแค่ auto การต่อสู้ให้เฉย ทีนี้นะครับพอท่านผู้ชมเปิด auto แล้วนะครับ เราต้องมาเซตตัว strategy ด้วยนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องเซตก็ได้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตัวละครของเราเนี่ย หรือพรรคพวกในทีมเราเน้นในการใช้ค่า CP เนี่ยเพื่อไปทำอะไร CP เปรียบเสมือน mana นั่นแหละก็มันจะเวลาใช้skill ต่างๆเนี่ยมันจะหักค่า CP ถูกไหมครับ นั่นแหละเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ตัวละครเราเนี่ย auto เน้นใช้อะไรนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยผมว่า work สุดแล้ว คือมันจะสมดุลอะสู้ด้วย heal ด้วยแต่ถ้าเป็นอันล่างเนี่ยมันจะเน้น heal เป็นหลักอะไรเงี้ย ส่วนอันที่3นี่มันจะเน้นเรื่องการโจมตีเป็นหลักนะครับ ใช้skill โจมตีอะส่วนอันสุดท้ายนี้อันนี้คือไม่ใช้เลย เราอาจจะ manual เล่นเองอะไรเงี้ยได้นะครับ และถ้าเกิดอยากได้มากกว่านี้มันก็มีให้เปลี่ยนนะ เห็นไหมเห็นไหมมันเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะไหนๆก็เปลี่ยนตัวแล้วเดี๋ยวเราลองสู้กับใครแถวๆนี้ดูนี่พวกนี้กันละกันเห็นมันลอยๆอยู่เนี่ย โอ้จัดมาโกเลมเหมือนเดิม น้องคนนี้มี skill heal ด้วยนะ First Aid นะครับ เนี่ย First Aid ใช่ไหมครับมี skill heal ด้วยนะ มีโยนระเบิดด้วย อันนี้ต้องเล่นระยะใกล้นะจ๊ะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่เมื่อกี้เราเรียกเขามาสนับสนุนนี่ครับ <laughs> ฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยฮิวเพื่อนหน่อย เพื่อนจะแตกแล้วเนี่ยฮิวไว้ฮิวไว้เพื่อนจะแตกแล้วใช้ skill หน่อยดิไม่ได้กดใช้เลยใช้ skill หน่อย มาทุกคนบอกเลย ตีทั้งตีเอา strike แล้วมา ตูม แตกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮิวไปฮิวไป first aid แล้วเวลาเราใช้ skill อ่ะค่า CP มันจะลดด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านขวาเห็นปะด้านบนของชื่ออ่ะ ค่า CP เดี๋ยวมันก็สามารถเติมได้ครับใช้ item หรือว่าไปที่แคมป์ไฟอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเติมได้เช่นเดียวกันนะครับแต่พูดถึงบางอาชีพมันก็ไม่ได้ใช้ค่า CP ในการเล่นนะอย่างเช่นตัวละครเนี่ยที่เป็นพระเอกน่าจะใช่นะน่าจะใช้พระเอกนะคือใช้skill อะไรอ่ะจะไม่เสียค่า CP เลยแม้แต่อย่างเดียวเพราะนั้นก็อันนี้อยู่ที่ตัวละครด้วยนะฮะ หลังจากนี้ก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะไปทำอะไรต่อจะไปสำรวจ map จะเดิน quest อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับคือถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า quest อยู่ไหนเนี่ยเราสามารถเปิดแผนที่ได้นะครับก็คือกดตัวสี่เหลี่ยมอ่ะมันจะมีแผนที่บอกอยู่แล้วก็ด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมีบอกอยู่ว่าให้ไปที่ไหนอันนี้เขาบอกว่าให้ไปที่วินซินหรือเปล่าเอ่ยนั่นแหละเดี๋ยวลองเดินไปสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะจะได้เห็นภาพ
せめてあなたは。爽やかに頼むわ。
อันนี้พอดีเจอกล่องก่อนครับผม โอ้ ไปลุยต่อครับผม เวลากดวิ่งก็คือกด R2 ก็ได้นะครับ มันก็จะวิ่งเร็ว ว่ายน้ำก็เหมือนกันครับ กด R2 ก็จะว่ายน้ำเร็ว ไม่มีเกจ stamina อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ยาวๆยาวๆนะครับ นี่ไงเห็นไหมก็เดินตาม quest ได้เลยครับ มันก็จะมี quest ซึ่ง ตัวของเนื้อเรื่องผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ เพราะว่าเผื่อใครจะมาเล่นเองอะไรเงี้ย มันจะถือว่าเป็นการ spoil ก็ไม่อยากจะ spoil นะ คุยกับ NPC เสร็จเห็นไหมครับ มันจะมีการอัปเดต quest ครับ บอกว่าให้เราเนี่ยไปที่อ่านว่าอะไรเนี่ย Title Plane เหรอ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีบอกอยู่ นี่ไง บอกแล้วเห็นไหมครับ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะไปตรงนี้กันเนาะ เดินทางมาถึงแล้วครับ โอ้โห เจอบอสอีกแล้ว <laughs> เจอบอสอีกแล้ว บอสใน map เมื่อกี้ยังไม่ได้สู้เลยอะ ลองสู้กับไอตัวนี้ดูก็ได้ครับ น่าสนใจดี มา ลุย แมนติสครับ เวล26จัดมา โอ้โห เฮ้ย มันอ่อนแอต่อดาบครับผม แบบนี้เยี่ยมเลย กิ้ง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 ผิด skill กันมาให้ครบหลอดเลย บนล่างซ้ายขวามาหมด มาหมด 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 skill ต่อก็เอาครับ เอาครับผม ตัวไหน skill ได้ skill ไปเลย ไม่แน่ยิงรัวๆ มันมีล้มด้วยนะ มันมีล้มด้วยนะ จังหวะนี้แหละ skill ไป เออ เออ ลบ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 ผมใช้ skill อยู่ ฮิวหน่อยพี่ โอเค เรียบร้อย ค่า CP ค่อยๆลด นี่เน้น formation ให้มันฮิวเป็นหลักก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง skill ไป เฮ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว เออเนี่ยจังหวะนี้แหละ มีพวกเราจะตายครับ skill มาแล้ว เอาให้หน่อย จัดไปจังหวะนี้ โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันรัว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  เวลามันตีด้านหน้ามันก็ตีรัวๆเลยนะ เออ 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 เข้าข้างหลัง เออเขาชุบ เหมือนกับเราจะ dash เร็วไป skill มาแล้ว เอาไอ้ skill ได้ skill ไปก่อนเลยจังหวะนี้ เออ มาทั้งหมู่บ้านบอกเลย เอาล้มเสร็จ ไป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  ไป skill ต่อ มาทั้งหมู่บ้าน ไป โอ้ชุบหลบที่โอ้โหผมชอบกดผิดไปกระโดดอย่างเดียวเลย เฮ้ย ขามันทำไมสว่างอะหรือว่า ตีขาให้มันแตกให้หมดสินะ หลบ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 นี่ไง เออ ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่ โอ้โห skill ใครวะอลังการนี่ไง strike มาแล้ว เอา ไปโคเลเดทูด้าเจอนี่หน่อยเป็นไง โอ้เซเซ มา โอ้โห มันว่ะ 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 เกมเท่าไหร่นะ 2,000 ใช่ไหม ซื้อ เลย ซื้อ <laughs> มันขนาดนี้ เอาดิครับ เอาดิครับ เฮ้ย มันฟื้นแล้ว มันฟื้นแล้ว ถอยถอยถอยเฮ้ย มันคำรามว่ะ มันคำรามครับ อุ้ย โอ้ มันมีกระพือปีกด้วย โจมตีจากด้านหลัง มาดิครับ ถอยอุชุบ อุ้ยนี่ไง parry ได้จริงด้วยนะครับ ไม่ใช่ parry คือเราหลบถูกจังหวะครับภาพมันจะ slow motion โหมันพยศมันพยศ เอารัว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  ไอ skill อะไรได้ผมสั่ง skill หมดอะตอนเนี้ยเพราะว่าบอสมันตึงมืออยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่แน่ ล้มใช่ไหมครับเอามาทุก skill ไปมาทั้งหมู่บ้านไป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 อย่าโดดอย่าโดดนั้นมันโดดเฮ้ยมันจะ skill อีกแล้ว ชึบโอ้โหโดดเร็วไปโอ้ชึบโอ้พอดีเป๊ะจังหวะนี้เยี่ยม ไปอัดไปรัวๆอัดไปรัวๆเริ่มมันแล้วว่ะเริ่มมันแล้วว่ะ เตรียมหลบเตรียมหลบ คือบาง skill ของนักดาบมันเป็นงัดศัตรูขึ้นฟ้าแล้วตัวเองลอยบนฟ้าไปด้วยไงแล้วอยู่บนฟ้ามันกลิ้งไม่ได้อ่ะ นี่คือจุดอ่อนเลย โอ้โหยังตวัดมาโดนอีก ยังตวัดมาโดนอีกเลือดผมจะหมดแล้วกาดมันแตกพอดีเอาอัดไปรัวๆ อัดไปรัวๆฮิวหน่อยพี่ แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว ล้มไปอีกรอบนึง สะใจเว้ย สะใจ หลบเต็มลบฟ้าบโอเคพอดีจังหวะเป๊ะ มา อุ้ยลืมไปมันเปลี่ยนไปโจมตี2รอบแล้ว ชุบโอ้โหเริ่มชำนาญละ เอ้ยเอาอีกแล้ว ไม่กล้า skill มากเลย skill แล้วตัวเราโดด เรียกลูกน้องเหรอ แล้วไงเรา เอา เอ้ยเราเป็นนักดาบเข้าข้างหลัง เอ้ยล้มเยี่ยมครับ ลบอีกจังหวะหนึ่งผมชะงักครับ หลบไม่ได้เลยชะงักอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหลบทันครับผมมันวิ่งใส่ มาครับ ได้บัฟครับผมอัดรัวนัวไปหน่อย โอ้ย skill ไป หลบหลบหลบเต็มหลบเอ้ยหลบแบบถูกจังหวะไปอีกแล้ว skill มา สองคนเลย โดดเร็วไปว่ะ แตกเฮ้อ strike มา สู้นานเหมือนกันนะเนี่ยบอสเนี่ยแต่บอกเลยว่ามันครับผมมันมาก ซื้อเลยซื้อเลย 2,000 ใช่ไหมซื้อ แล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมควรต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการพักผ่อนครับคือตอนที่เราใช้ skill เนี่ยมันจะมีการหักค่า CP นะที่มันหักแล้วมันจะหักไปเลยอ่ะนะเราสามารถที่จะมาทำการฟื้นตัวของ CP รวมไปถึงเลือดของเรานะครับแล้วก็กินอาหารได้ที่ตัวแคมป์นี้ครับกดที่แคมป์ได้เลย แล้วมันก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกต่อนะครับ เช่นเราจะพักผ่อนแล้วก็จะทำอาหารก่อนไหมเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีวัตถุดิบเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ แล้วมันก็จะบอก status ของ item ไว้ด้านขวาล่างเลย แล้วก็ในรูปของ item ด้านขวาบนจะมีบอกระยะเวลาเห็นไหมครับก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าจะเอาอันไหน เอานี้แล้วกันไอติมใช่ไอติมปะเนี่ย ให้กับตัวละครเรากินหรือว่าจะให้ตัวอื่นกินก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เลือกเห็นปะ ตอนนี้มี NPC คนหนึ่งด้วยนะฮะ ก็เอาไว้ทำการซื้อขายของนั่นเองครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างพวก accessory ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ นี่ไงใครขาด potion อะไรเงี้ยก็มาเนาะ มีหลายหน้านะครับ กด LR ดูได้เลยเห็นไหมครับ มีหลายหน้าครับ มีวัตถุดิบของ monster ด้วย มีพวก อุปกรณ์เครื่องป้องกัน accessory ด้วย แต่คนนี้เขาไม่ได้ขายเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองไปดูเรื่องการสร้าง accessory กันนะครับก็จะเห็นว่าไอ้แร่ที่เราขุดๆมาเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาสร้างได้ แล้วก็ดูด้านขวาล่างมันจะมีบอกเห็นไหมครับว่าสร้างมาแล้วเนี่ยจะได้อะไรนะครับ อันนี้ก็คือจะได้มาเป็นตัว Max HP 15%และนี้ล่ะ Attack 15%ใช่ไหมครับ ก็ลองสร้างดูเลยกันละกัน เรียบร้อยครับผม แล้วอีกอันนึงล่ะ Attack 15%นะครับ แล้วก็จะมีการ craft เรียงตามระดับความ rare ด้วย คืออันนี้ 4 ดาว อันนี้ 3 ดาวก็ลองดู status เพิ่มเติมด้วยกันละกันครับ มันจะมี skill ย่อยเห็นไหมครับ main skill คือ Attack บวก15%ก็จริง แต่ว่ามันจะมีเลเวล2 3 4 เลเวล2ได้ตัวของ Elemental Defense กันเวทมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมกันธาตุ แล้วก็มี Smackdown ที่เลเวล3แล้วก็ Counter Damage 30%น่าจะไม่เหมาะกับนักเวทนะ <laughs> น่าจะไม่เหมาะนะ นักเวทน่าจะเอาอันนี้มากกว่าเนาะ มี Earth Damage 15%ก็ลองมาดูกันละกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ ตรงกลางจอยเลยอ่ะก็คือเรากดมาปุ๊บมันก็จะเปิดมาเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีคำสั่งในการฟื้นเลือดด้วยนะ คือมันเหมือนกับจะเป็นตัวเก็บเกจเอาไว้อะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเก็บเกจเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้ไปล่อยหลอล่อยหลอไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องไปเติมนะครับ หรือว่าไปนอนเต็นท์นอนแคมป์ไฟเมื่อกี้นั่นแหละมันก็ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบ่งเมนูสัดส่วนไว้ชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็น item ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาเช็ครายละเอียด แล้วก็สามารถทิ้งได้ที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Artes นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า คือไอตัว Artes เนี่ยมันก็คือจะเป็น skill นั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะมีบอกว่ากดสามเหลี่ยมใช้ skill อะไร สี่เหลี่ยมใช้ skill อะไร ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็มาอ่านเอากันแล้วกันนะครับว่าเราอยากใช้ท่าไหน คือเนื่องจากตัว demo เนี่ยมันมาถึงมันเลเวล25 กันหมดเลยไง skill มันก็จะมีเยอะอะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาใส่กันแล้วกันนะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น skill ของการโจมตีบนพื้นดิน ฝั่งขวานี่คือกระโดดแล้วค่อยโจมตีใช่ไหมครับ อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกตัวเลยนะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้ทุกตัวเลย ส่วน equipment นะครับก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์นั่นเอง เมื่อกี้เรา craft เจ้า accessory มาใช่ไหมครับก็สามารถเอามาใส่ได้ที่นี่นั่นเองครับ รวมไปถึงเวลาเราได้ของใหม่ด้วยนะ ก็คือจะมาใส่ที่นี่ และก็ใส่ให้ได้กับทุกตัวละครเช่นเดียวกันครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวของ System Setting นะครับ คือเอาไว้ปรับพวกความยากอะไรพวกเนี้ยพวกเรื่องของกราฟิกเสียงเสริงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้นะครับผมรีวิวไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเป็นฉบับเบื้องต้นเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับใครไม่สนใจไม่รู้แต่ผมสนใจครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศดูดีไปหมดเลยดูดีไปหมดเลยนะครับแล้วก็ซีรีส์ Tales of เนี่ยก็มีมาอย่างยาวนานมากกว่า 20 ปีแล้วนะครับก็น่าจะการันตีอะไรได้บางอย่างนะฮะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ครับผม
私に任せて。